สวัสดีจ้าพ้อกันอีกแล้วกับเหมียวแม่ลูกสองแล้วจ้า มื้อนี้มาอีกแล้วพี่น้อง เบิ่ง มาเบิ่งแฟนยกสะดุ้งได้บ่ เบิ่งพี่น้อง น้ำลงคัก น้ำลงหลายแล้วพี่น้อง สั่นเลยบัดทีนี้ เบิ่งน้ำลงแล้ว แต่ก็มีคนมายกสะดุ้งคือเก่า เบิ่งแฟนกำลังยกสะดุ้งพี่น้อง เป็นจั่งใด เบิ่งพรีเซนเตอร์ด้วยพี่น้อง ใส่เสื้อแดง สีแดงแรงฤทธิ์ เบิ่งหม้องยกสะดุ้ง เบิ่งอันขาสะดุ้งเพิ่นดูพี่น้อง เครื่องทุ่นแรงบ่ได้ออกแรงหลายพี่น้องเบิ่ง มีฮอดฮ้านให้ยืน นี่เราก็งัดจั่งซี้แหล้วพี่น้องนี่มันค่อยบ่เมื่อยเรานี่ ได้บ่บัดนี้ อู้ ได้อยู่ ก็ได้เที่ยละส่ำนี้ล่ะจ้ะนี่ เบิ่ง น้ำมันลงแล้วมันก็ปลาบ่ค่อยมีปานใด แต่ว่าเพิ่นก็ยกกันคือเก่า เบิ่งพี่น้อง
ปลาขึ้นฝั่งพุ่น
ปลามันไปขึ้นฝั่งพู้นแล้วพู้น เพิ่นยกได้อยู่ ฝั่งนี้บ่ค่อยมีปลาปานใด นี่แหละพี่น้องเพิ่งมาว่าหั้น ปลาหากล้วย ปลาขาวก็เอาใส่ในน้ำไว้ เบิ่งพี่น้องเพิ่นยก แดดดีดีพี่น้องเบิ่ง ร้อนแดด เบิ่งดู โอ้ย อ่อนซ้อนเด้
มาเปลี่ยนกันตัวมาเปลี่ยนกันตัว
อ่อนซ้อนเด้ ฟังพุ่นปลาได้ปลาหลาย
เมียตัวสามคนก็ได้
ฟังพี่คือมิดแท้น้อ ให้มันถือคือเพิ่นได้เป็นหยังนี่ก็ได้ ใส่บ่ดู
โดดอยู่ไป
โดดดงดงได้เป็นหยังปลา
เฮ้ย
<laughs> โอ้ ได้เทื่อละโตสองโตติ นี่ล่ะพี่น้อง ยืนตากแดดอยู่นี่ล่ะ โอ้ย เบิ่งแดดเด้อพุ่น แดดคัก ฟังทางพุ่นดันได้ปลาดีดีแหมพี่น้องดู โอ้ย อ่อนซ้อนเพิ่น เพิ่นยกแต่ละบาท เบิ่งเพิ่นยกขึ้นอันนั้น ปลาขาวจากผากพี่น้อง อุ้ยปลามันไปขึ้นฝั่งพุ่นเนาะ อ่อนซ้อนเด้ นี่แหละพี่น้องวิวบรรยากาศ ยกสะดุ้งน้ำมันลงแล้ว น้ำลงหลายพี่น้องเบิ่งทางสั้น แต่ขี้ดิน แต่ก็มาคือเก่า ว่านก็มาพี่น้องมื้อนี้ก็มาอีก ได้คือเพิ่นบ่น้อนี่ <laughs> หมานคือเพิ่นบ่ <laughs> จ้าคลิปนี้ลาไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า